กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวในช่วงของคนเตือนภัยค่ะในช่วงหลังๆนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหนก็ตามยังคงมีบรรดามิจฉาชีพปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็มีพี่น้องประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันที่ตกเป็นเหยื่อถูกล่อลวงให้โอนเงินโอนทรัพย์สินให้สุดท้ายแล้วหลายคนเหมือนกันที่ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะเพราะฉะนั้นล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังคงเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามจะอัปเดตข้อมูลกลโกงของมิจฉาชีพมาให้พวกเราได้รับทราบเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันป้องกันตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อข้อมูลที่ว่านี้เป็นอย่างไรบ้างไปติดตามด้วยกันในช่วงคนเตือนภัยค่ะ ปัจจุบันมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นจากการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดิจิทัลหลายคนอาจจะหลวมตัวตกเป็นเหยื่อเนื่องจากมิจฉาชีพเหล่านี้ต่างก็จะงัดกลเม็ดมาหลอกได้อย่างแนบเนียนในขณะที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนก็พยายามจะปราบปรามและให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในการป้องกันตนเองไปพร้อมๆกันค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการอัปเดตข้อมูล 18 กลโกงมิจฉาชีพที่มักจะใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์เพื่อจะได้รู้เท่าทันและป้องกันตัวเองได้ดังนี้ หลอกขายสินค้าออนไลน์แต่ไม่ได้รับสินค้าหรือได้รับสินค้าแต่ไม่ตรงตามโฆษณาหลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์โดยชักชวนทำงานออนไลน์ที่ไม่มีอยู่จริงโดยอ้างแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือเช่น TikTok YouTube Lazada เป็นต้นจะมีการหลอกลวงให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มยอดวิวแกล้งรับออเดอร์ทำสต็อกสินค้าแต่ว่าท้ายที่สุดก็หลอกเอาเงินที่อ้างว่าเป็นเงินค้ำประกันจากเราที่ตกเป็นเหยื่อได้ เงินกู้ออนไลน์หรือเงินกู้ทิปไม่ได้เงินจริงหลอกเอาข้อมูลเงินค้ำประกันค่าธรรมเนียมเลขที่บัญชีธนาคารจากเหยื่อซึ่งก็ถือเป็นดอกเบี้ยที่โหดมากโฆษณาชวนเชื่อกู้โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลในโทรศัพท์ของเราเพื่อโทรตามทวงหนี้คนใกล้ชิดเรียกดอกเบี้ยโหดและให้ชดใช้หนี้ไม่มีหมด ข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัวจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการโทรศัพท์มุ่งเป้าหาเหยื่อโดยแจ้งว่าท่านเกี่ยวข้องกับการส่งพัสดุที่ผิดกฎหมายการกระทำผิดกฎหมายหรือโดนอายัดบัญชีธนาคารแล้วอ้างเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐข่มขู่เรื่องกฎหมายฟอกเงินให้ท่านโอนเงินโดยพลการ หลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆ โดยอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน แล้วชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีจริง ให้ผลตอบแทนสูง สร้างภาพความน่าเชื่อถือ เช่น ลงทุนในธุรกิจน้ำมัน พลังงาน ทองคำ เงินดิจิทัล ตลาดหุ้น Forex ตลาดหลักทรัพย์ต่างชาติ เกมออนไลน์เป็นต้น หลอกให้รักแล้วลงทุน โดยปลอมแปลงโปรไฟล์เป็นบุคคลหน้าตาดีเข้ามาตีสนิทจากแอปหาคู่ หรือบัญชีออนไลน์ แล้วสอนให้ลงทุน จากนั้นจะหลอกให้ลงทุนในแอป หรือโปรแกรมลงทุนปลอม เช่น การเทรดหุ้นปลอม เงินดิจิทัลปลอม สกุลเงินปลอม ทองคำทิพย์เป็นต้น หลอกให้รักแล้วโอนเงินหรือยืมเงิน โดยปลอมโปรไฟล์เป็นบุคคลหน้าตาดีทำความรู้จักผ่านบัญชีออนไลน์ แล้วตีสนิทหลอกให้รักทำทีจะส่งทรัพย์สินมาให้จากต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วก็ลวงเอาเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือหลอกให้โอนเงินโดยอ้างว่าจะคืนให้หลายเท่าตัว ปลอมหรือทำการแฮ็กบัญชี Line Facebook จากนั้นมาหลอกยืมเงินเพื่อให้ส่งข้อความขอยืมเงินจากเพื่อนเจ้าของบัญชีตัวจริงที่หลงเชื่อ แชร์ลูกโซ่ จะหลอกให้ร่วมลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง โดยเน้นให้ส่อหาเครือข่ายสร้างรายได้จากการเพิ่มสมาชิก การพนันออนไลน์โดยโฆษณาชวนเชื่อหว่านล้อมด้วยวิธีการต่างๆ ให้ค่าน้ำคือค่าเสียเวลาคืนให้แก่ผู้เล่น และมีการแจกสูตรการันตีผลตอบแทนที่ไม่มีจริง หลอกให้โหลดโปรแกรมควบคุมคอมพิวเตอร์ทางไกลเพื่อขโมยข้อมูล โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หลอกให้โหลดโปรแกรมควบคุมทางไกลเพื่อถอนเงินจากบัญชีของท่าน ส่ง QR code หลอกให้โอนเงิน โดยคนร้ายจะอ้างว่าจะคืนค่าสินค้า แล้วหลอกให้เหยื่อสแกน QR code ซึ่งเป็นการโอนเงินให้แก่คนร้าย บางกรณีจะเป็นการกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารของท่าน และรหัสผ่านเพื่อขโมยเงินของท่านต่อไป ฉ้อโกงรูปแบบอื่นๆ โดยหลอกลวงด้วยเรื่องราวต่างๆ ให้ท่านทำการโอนเงินให้คนร้าย เช่น ผู้โชคดีได้รับรางวัล ได้ซื้อสินค้าราคาพิเศษ ได้โรงแรมที่พักฟรี ได้สิทธิพิเศษต่างๆ เป็นต้น แต่ต้องทำการชำระค่าธรรมเนียมล่วงหน้าให้คนร้าย ซึ่งจะแอบอ้างเป็นหน่วยงาน เช่น ธนาคาร ไปรษณีย์ กรมศุลกากร เป็นต้น โดยมีการส่งลิงก์ปลอมเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคล ขโมยเลขที่บัญชีธนาคาร รหัส password เป็นต้น โฆษณาเชิญชวนไปทำงานต่างประเทศ โดยหลอกให้หลบหนีออกนอกประเทศ บังคับกักขังให้ทำงานผิดกฎหมาย ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หลอกลวงให้ถ่ายภาพโป๊เปลือย ลามกอนาจารเพื่อใช้ข่มขู่เรียกเงินจากท่าน ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารหรือบัญชีม้า และร่วมกันกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ฟอกเงิน ข่าวปลอมหรือ Fake News ซึ่งแชร์จากแหล่งข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือ เช่น ข้อความลูกโซ่ที่ส่งต่อกันทางไลน์เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีการเรียกค่าไถ่ทางคอมพิวเตอร์ ransomware ล็อกรหัสไฟล์โฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์เพื่อใช้เรียกเงินจากท่าน ถึงแม้จะเช็คว่าชัวร์แล้วยังตกเป็นเหยื่อเหล่ามิจฉาชีพอยู่ ก็จงต้องตั้งสติให้มั่น จากนั้นรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แจ้งไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือของโซเชียลมีเดียนั้นๆ หรือแจ้งไปได้ที่เบาะแสสายด่วนสอท 1441 สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หมายเลขโทรศัพท์ 1599 เป็นยังไงกันบ้างคะได้เห็นรูปแบบกลโกงของมิจฉาชีพไปแล้วเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการตลอดเวลาเราเองเนี่ยจึงจำเป็นต้องติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีนะคะจะได้รู้เท่าทันป้องกันตนเองได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วต้องท่องไว้อยู่เสมอด้วยว่าอย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราผ่านทางโลกโซเชียลแล้วในขณะเดียวกันค่ะก็อย่าไปกดรับลิงก์ใดๆทั้งสิ้นด้วยความห่วงใยกันมาจากทีมงานรายการคนหลังข่าว
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ